ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตถุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปานาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปราปะเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวตมรรคศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปานาติปาตาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌปมาทฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนาเวรามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบทสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบทสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมกันนั้นก็คงได้เจริญกุศลเพื่อความปลอดภัยแล้วโดยการเข้าถึงสรณคม สมาทานอาถรรพ์ในกุศลศีล และเป็นไปเพื่อกระทำกรรมอันประเสริฐ ด้วยการเจริญภาวนา นั้นหมายถึงว่าก็ต้องเริ่มจากพระปริยัติสัจธรรม ที่เราจะต้องศึกษาให้เข้าใจตั้งแต่เบื้องต้น ท่ามกลาง และที่สุดค่ะ หากเราไม่สามารถจะเข้าใจในปริยัติสัจธรรมได้ การปฏิบัติจะไปสู่เป้าหมายย่อมเป็นไปไม่ได้ เอาง่ายๆ แค่การจองตั๋วเครื่องบินค่ะ หากเรารู้เบื้องต้นว่าทำอย่างไร ท่ามกลางว่าทำอย่างไร และที่สุดของการจองนั้นจะบริบูรณ์ได้ด้วยขั้นตอนใด เราถึงจะประสบความสำเร็จ แต่เมื่อไม่รู้ขั้นตอน แม้ที่สุดค่ะ ไม่รู้ว่าไปสู่เป้าหมายตรงไหน ได้แต่ชื่อเพื่อที่จะเข้าถึงขั้นตอนสุดท้าย ไม่มีตั๋วสำหรับเดินทางเพื่อความพ้นทุกข์ได้ค่ะ ซึ่งแม้ในทางโลกโลกยังต้องอาศัยการศึกษาที่ละเอียด จึงจะกระทำกิจแม้ในเรื่องเหล่านี้ แล้วในทางธรรม หากเราไม่ศึกษาให้ถี่ถ้วน ไม่เข้าใจในปริยัติที่จะต้องเข้าใจตามคำสอน ไม่ใช่น้อมคำสอนมาสู่ความเข้าใจของตนนะคะ ต้องเป็นไปตามที่พระบรมศาสดาและพระอรรถกถาจารย์ ซึ่งบางครั้งพระองค์ก็เป็นพระอรรถกถาจารย์ขยายความในพระธรรมนั้นๆเอง รวมทั้งพระอรหันต์ทั้งหลายในยุคอดีตค่ะ แล้วเราคือใคร เราคือปุถุชนใช่หรือไม่ แล้วพระธรรมนั้นลุ่มลึกประณีต หากไม่มีการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงแสดงไว้อย่างละเอียดประณีต เป็นขั้นเป็นตอนจากหยาบไปสู่ละเอียด และไปถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ เรากลับน้อมมาตามความคิดของตน นั้นคือความเห็นถูกหรือความเห็นผิดคะ ตั้งแต่เริ่มตั้งเป้าหมายในการคิดแล้ว ว่าเราจะต้องคิดตามคำสอนเท่านั้น จึงจะเป็นความเห็นถูกและเป็นไปในสัมมาทิฏฐิ เบื้องต้นก็คือกัมมสกตาสัมมาทิฏฐิ ซึ่งต้องเชื่อมั่นว่าเมื่อมีการเดินตามสิกขาสามนั้น จึงจะถึงมรรคกรรม เพราะฉะนั้นเรื่องของกรรมนั้นจึงเป็นเรื่องประณีตลุ่มลึกที่ต้องปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเท่านั้นค่ะ เราถึงจะเดินทางได้ถูกต้องถูกตรง ในวันนี้จะศึกษาในพุทธภาษิตข้อที่สี่สิบเจ็ด กรรมที่ทำง่ายและทำยาก กรรมทั้งหลายที่ไม่ดีและไม่มีประโยชน์แก่ตนทำได้ง่าย กรรมที่มีประโยชน์และดีนั่นแหละทำได้ยากยิ่ง กรรมที่ไม่ดีคือมีโทษ เป็นไปเพื่ออบายนั้น ทำได้ง่าย เพราะไม่ต้องทวนกระแสจิต ทันว่าจิตของปุถุชนคนธรรมดานั้นมักน้อมไปทางชั่วทางต่ำ ส่วนกรรมดีมีการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา ความขยันหมั่นเพียร ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นต้น เป็นกรรมดีมีประโยชน์ ย่อมเป็นไปเพื่อสุคติและพระนิพพาน เป็นสิ่งที่ทำได้ยากยิ่งนัก เหมือนการทวนกระแสน้ำที่ไหลไปทางทิศตะวันออก ให้ไหลกลับไปในทิศตรงกันข้าม กรรมดีคนดีทำได้ง่าย คนชั่วทำได้ยาก กรรมชั่วคนชั่วทำได้ง่าย คนดีทำได้ยาก เรื่องความพยายามเพื่อทำลายสงฆ์เล่มหก เราต้องคิดดูแล้วล่ะค่ะว่าเราเป็นบุคคลใด เป็นคนดีหรือคนชั่ว เพราะอัธยาศัยของคนดีนั้นใส่ใจในการศึกษาธรรมะตามพระธรรมคำสอนและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนเท่านั้น ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งที่ได้โอกาสในการเกิดมาในขณะนี้แล้ว และมีพระธรรมคำสอนที่ยังบริบูรณ์อยู่ มีเวลา มีโอกาส มีตาหูจมูกลิ้นกาย และสมองที่ยังบริบูรณ์อยู่ เรานั้นจะเลือกทำอย่างไหน แต่ถ้าเลือกทำที่เป็นไปในทางชั่วแล้ว ทำได้ง่ายค่ะ เพราะเป็นอัธยาศัยเดิมๆอยู่แล้ว ที่จะไม่ต้องฝึกตนอะไรเลย การอยู่ในสังสารวัฏมายาวนานเหลือเกินของเราทั้งหลายนั้น ส่วนใหญ่ไม่ใช่ว่าจะได้โอกาสได้สมัยมาเกิดเป็นมนุษย์ การอุบัติขึ้นแห่งพระพุทธเจ้า และความได้เป็นมนุษย์เป็นของยาก จึงมีอันตรายต่อกุศล เห็นไหมคะว่าพระองค์ตรัสไว้อย่างนี้ การเกิดเป็นมนุษย์และได้พบพระพุทธเจ้า จึงมีอันตรายเป็นกุศล เพราะเป็นของใหญ่ไงคะ ที่จะได้มีโอกาสพบพระพุทธเจ้า เพราะเหตุที่สัตว์ยุ่งอยู่กับงาน เพราะมีกิเลสเครื่องกังวล หากไม่มีกิเลสเครื่องกังวล หามีอันตรายต่อกุศลไม่ เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายได้ทำกิเลสเครื่องกังวล เป็นเหตุใหญ่เพื่อการไม่เจริญกุศลกันค่ะ ไปแสวงหาในสิ่งที่ไม่ควรแสวงหา ไปคบในบุคคลที่ไม่ควรคบและตั้งจิตไว้ผิด พระบรมศาสดาผู้สูงสุดทรงเกิดธรรมสังเวชได้ตรัสกับจิตของพระองค์ว่าท่านจงดูบุคคลผู้ชื่อว่ามีกิเลสเครื่องกังวลเพราะมีกิเลสเครื่องกังวลมีราคะเป็นต้นและมีกิเลสเครื่องกังวลคืออามิตรเดือดร้อนอยู่อามิตรคือวัตถุกามทั้งหลายนั่นแหละค่ะ คือถึงความคับแค้นอยู่ด้วยกิจน้อยกิจใหญ่เพราะเหตุแห่งการแสวงหาและการรักษากามที่ได้แล้วและยังไม่ได้เพราะความเป็นผู้มีกิเลสเครื่องกังวลนั่นเองและด้วยอำนาจการยึดถือว่าเราว่าของเรา คนผู้ผูกพันกับคนอื่น ทั้งๆที่คนอื่นก็เอาตัวไปผูกพันกับคนอื่นอีกด้วยอำนาจตัณหาว่าเราเป็นของผู้นี้ ผู้นี้เป็นของเราเขาจึงเดือดร้อนคือถึงความคับแค้น องค์ตรัสไว้ในขุททกนิกายธรรมบทว่าคนพาลย่อมเดือดร้อนว่าบุตรของเรามีอยู่ทรัพย์ของเรามีอยู่แท้จริงตนของตนก็ไม่มีบุตรจักมีแต่ที่ไหน ทรัพย์จักมีแต่ที่ไหนจากอุบาสกสูตรในอุทานค่ะ ในการศึกษาในเรื่องของธาตุกรรมฐานก็ตามหรืออานาปานสติก็ตามการศึกษาเป็นบาทฐานเพื่อจะน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติจนได้อุปจารสมาธิหรือฌานที่จะเกิดขึ้นได้ซึ่งความเชื่อมั่นและความเข้าใจในการปฏิบัตินั้นจะต้องชัดเจนจึงจะเข้าถึงที่สุดแห่งการปฏิบัตินั้นๆได้หากเราไม่ศึกษาให้ชัดเจนเราก็ไม่สามารถที่จะก้าวไปถึงที่สุดแห่งการปฏิบัตินั้นๆนั้นต้องอาศัยอำนาจของบุญบารมีที่กระทำไว้เก่าก่อนด้วย และที่สำคัญคือต้องมีความมั่นใจว่ากุศลกรรมเหล่านี้มีอยู่และสามารถจะทำให้เกิดขึ้นได้ในบุคคลผู้แสวงหาทางที่จะพ้นทุกข์ แต่หากมีความลังเลสงสัยและมุ่งคิดแต่ว่ามีอยู่หรือการปฏิบัติเหล่านี้สามารถไปสู่เป้าหมายได้จริงหรือ บางครั้งก็เกิดจากเหตุแห่งความลังเลสงสัย หรือความไม่ได้สั่งสมบุญไว้ในการฝึกปฏิบัติก็ทำให้ไปสู่เป้าหมายไม่ได้แต่นั้นหมายถึงว่าเราไม่พึงกล่าวว่าไม่มีเพราะเรายังไปไม่ถึงค่ะด้วยเหตุนี้ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมนั้นคำพูดที่เรากล่าวออกมาด้วยความเห็นของตนนั้นจึงเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากค่ะในเรื่องของการศึกษาในรูปกรรมฐานที่เรากล่าวกันไปนั้นจะปรากฏชัดได้ก็ต่อเมื่อบุคคลนั้นมีสมาธิที่ตั้งมั่นอย่างน้อยถึงอุปจารสมาธิแม้จะไม่ถึงอัปปนาคือในเรื่องของฌานหนึ่งไปจนถึงฌานสี่หรืออรูปฌานก็ตามค่ะแต่ต้องอาศัยกำลังของสมาธิที่มีกำลังกล้าจริงๆจึงจะเข้าถึงได้ เนื่องจากว่ารูปกลาปต่างๆนั้นมีการเกิดดับรวดเร็วมากไม่พึงกล่าวถึงนามธรรมเพราะนามธรรมนั้นมีความรวดเร็วกว่านั้นมากแล้วหากปัญญาและสมาธิไม่มีกำลังพอก็จะไม่สามารถแค่เห็นกลาปรูปจิ๋วๆที่เกิดขึ้นภายในกายจะเพิกถอนคณะสัญญาได้อย่างไร ซึ่งคณะสัญญานั้นมีอยู่ด้วยกันสามชนิดอันได้แก่สันตติคณะคือความเห็นว่ารูปนามปรากฏสืบต่อเป็นก้อนเดียวกันซึ่งนั้นคือความคุ้นชินของสัญญาวิปลาสของบุคคลผู้ไม่ได้แยกแยะและการปฏิบัติจะเข้าถึงได้นั้น ต้องเป็นผู้มีสมาธิและมีปัญญากล้าค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้นั้นหากไม่มีอัธยาศัยเดิมรองรับอยู่ อัธยาศัยในช่วงใกล้ๆนะคะจะบอกว่าไม่มีอัธยาศัยเลยในสังสารวัฏย่อมเป็นไปไม่ได้แต่ในช่วงใกล้ๆนี้ยังไม่มีมากพอก็ต้องฝึกกันไปค่ะแต่ต้องมีความเชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนว่าการที่เรายังไม่เห็นยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจในขณะของการปฏิบัตินั้นยังมีธรรมะที่เป็นธรรมะที่ประณีตรุ่มลึกที่พระองค์ทรงแสดงเอาไว้อย่าเพิ่งไปปฏิเสธค่ะเพราะความที่เรามีสมาธิน้อยและปัญญายังไม่ถึงการปฏิเสธนั้นจึงเป็นเหตุบาปของตัวเราเองค่ะและหากเรามีญาติธรรมทั้งหลายมีความเชื่อมั่นในตัวเราเราเกิดปฏิเสธญาติธรรมเหล่านั้นก็เชื่อมั่นตามเรา นี้เป็นทุกโทษของสังสารวัฏจริงๆนะคะ การที่เราไม่มีปัญญาอย่างเข้าไปถึงธรรมะทั้งหลายนั้น ก็ไม่ได้หมายความว่าธรรมะเหล่านั้นไม่มีจริง การปฏิบัติไปถึงเป้าหมายที่เราไม่สามารถปฏิบัติถึงได้นั้นไม่มีจริง นั้นไม่ใช่ค่ะ แต่ถ้าเรายอมรับว่าเรายังปฏิบัติไปไม่ถึง ด้วยกุศลจิตที่เชื่อมั่นในพระธรรมคำสอนค่ะ และเชื่อมั่นในอำนาจบุญบารมี การศึกษาอย่างประณีตลุ่มลึกละเอียดถี่ถ้วน พร้อมทั้งฝึกปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนของแต่ละท่านนั้นมากน้อยแตกต่างกันออกไปค่ะ จึงเป็นเรื่องของการศึกษาและปฏิบัติรวมทั้งอำนาจของบุญเก่าและความตั้งจิตไว้โดยชอบ เพื่อที่จะดับวัฏทุกข์ค่ะ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพาน ด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ